วัดใหญ่แฮงนี่เราเห็นรูปปั้นสร้างนี่ไปมีรถทางหลัง สาธุให้ลูกค้า
พอตำๆมันแหละ เดี๋ยวเราถ่ายรูปให้สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องอั๋นบ้านนอกเนาะอันบ้านนอก สิพาสวาน ไปทำบุญทำทานเนาะวันนี้เป็นวันเกิดสวาน ครบเท่าไหร่นะ
ยี่สิบห้า
ครบสิบห้าปีเนาะ
สบายดี สวัสดีค่ะ
นี่เป็นวันเกิดครบสามสิบห้าปีของสวานเนาะ
เปิดแอร์หรอบ่ล่ะเฮ้ยลืม
สุดเนี้ย
รถมันร้อนแฮงขึ้นรถบ่ได้
เออไอ้เขาขับเองมาออกมาสิ
เอาบ่ สิขับให้บ่ โอ้ยอย่าส่องไก่ไรอ้วนขาใหญ่
สุดยังนี่ สีสุดสียังก็สีเอิญยังก็เดี๋ยว
สี
สีครีม
บ่แม่น
โอ้ได้กับ ได้กระเป๋าผิดสดได้กระเป๋าผิดสดออกงาน
สี มันมันเข้ากันโดยแบบเบิ่งหมวกกระเป๋าอันนี้พอดีกันเลย
เขากันดีเนาะ กระเป๋าผิดสดเอามาฝาก แต่อเมริกานั่นแหละ ไปเอาไปทำบุญทำทานกันทุกคน ทำบุญทำทาน อืม
เจ้ามาผิดซอย
โทรศัพท์ไป
เหงื่อแตกผากผาก มันร้อนหลายพี่น้อง
โอ้ อากาศก็ร้อนๆเนาะ ขอเร่งแอร์จากบาทก่อน ไป
พระเจ้ามาผิดซอยว่างั้น
อืม พาสวานไป <coughs> ทำบุญนั่นแหละทุกคนเนาะ สวานกัน นี่แหละปีหนึ่งเกิดเธอหนึ่งเนาะ
ไผสิเกิดสองเทื่อ
ของขวัญมันต้องเอาดอกเดี๋ยวหาเงินก่อนจะ
บ่เคยได้บ่ต้องเว้าเว้าใส่เว้าประจานอยู่บ่ โอ้อิหยัง
โอ้มันก็รายรับรายจ่ายมันหลายเนาะเอ้ย
บ่มี ความโรแมนติกอิหยังจักอย่าง
รายจ่ายมันหลาย
โอ้คาดเข็มขัดก่อน
หาจะข้าวหมดแล้วเดี๋ยวมีเงินจังสิซื้อของขวัญให้เนาะ
ร้อนจัง รวบจักปีแล้วบุบ่ได้จักเทื่อบ่เคยได้
มันก็ บ่ได้ซื้อหยังให้สวรรค์มากมายนะทุกคนเนาะวันเกิดก็ได้ก็
ซื่อๆ
มันก็นี่แหละรายใช้นั่นใช้นี่มันก็
มันก็บ่พอแล้ว
มันก็บ่พอแล้วเนาะมันก็เลยแบบเราบ่อยากฟุ่มเฟือยเกินตัวนะว่าเออซื้อนั่นซื้อนี่ให้เมียแล้วก็บ่มีหยังกันกินมันจั่งใดก็ต้อง ซื้อให้เมียแล้วก็ต้องมากินก้อนเกลือสิมันก็มันก็บ่คือแม่นบ่ล่ะทุกคนเนาะคือไว้ได้คาดเข็มขัดก่อน
อืม กะสิพาไป
วัดหยัง
วัดที่เคยไปซุปีนั่นล่ะค่ะ วัดไอ้ที่มีเรืออยู่กลางน้ำน่ะ วัดประสานสุข มันก็สิมีเดี๋ยวเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งก็สิมีช้าง เราสิลอดใต้ท้องช้างหน้าวัดเพิ่น แล้วก็มีเรือใหญ่
อืม
แล้วก็จะมีปล่อยปล่อยสัตว์เนาะวันเกิดก็อยากไปปล่อยสัตว์ปล่อยนั่นปล่อยนี่จั่งซี้นะคะทำบุญทำทาน ในวารินก็บ่บ่จักว่ามันมีวัดใดบ่เราก็บ่รู้เนาะส่วนมากเราก็สิเข้าเมืองกัน
แม่น
เข้าเมืองอุบลกันแล้วก็ไปวัดนั่นล่ะไปไหว้พระแล้วก็ปล่อยปลาให้อาหารปลาส่ำนั้น
เนื่องในวันคล้ายวันเกิดเนาะ
แม่นค่ะ <coughs>
ครบสิบห้าขวบ
ก็
ไป
ขออวยพรให้ทุกคนเนาะที่อวยพรกลับมาก็ขอให้มีความสุขเหมือนกันทุกคนร่ำรวยร่ำรวยนะคะเอ่อเฮ็ดอิหยังก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างคือกันเนาะไปเลย เดี๋ยวเราสิพาพี่น้องไปฮอดวัดเดี๋ยวสิถ่ายตั้งแต่เข้าวัดให้เบิ่งเนาะเพราะว่า วัดงามเด้วัดนี้ วัดประสานสุขอ่าแม่นบ่
แม่นวัด
วัดประสานสุขนั่นล่ะค่ะ เดี๋ยวสิแวะซื้อกาแฟคุณแม่ก่อนกาแฟเก้าบาทสามสิบบาท แต่ว่าร้านนี้เลาเฮ็ดกาแฟแซ่บเดะกินตลอดอ่ะถูกแล้วก็แซ่บ <laughs> เน้นถูกอู้น้ำคือเป็นจั่งซี้
ของ ไป
น้ำมันขังบ๊ายบายพ้อกันอยู่หน้าวัดเลยจ้า เอามือตีของเออวิ่งออกฟ้าแดง
ฮอดแล้วนี่ เส้นหลังกองบินเนาะ
เขาก็สิเลี้ยวคือกันนำเรา
วัดประสานสุขฮอดวัดละพระเจ้าก็สิดี
เธอคือบ่เลี้ยวก่อน
เดี๋ยวเจ้าเดียวก่อนมารยาทดี
ไปเลย มีน้องหมาอยู่หน้าวัดด้วย โอ้ยหมอนี่แม่
เบิ่งฮะเบิ่งห้ำมาอีก
มาถึงเรียกไงบ่วะว่าได้ซื้ออยู่
สวานเกิดมือเลขออกพอดีเนาะเกิดมือเลขออกวันที่หนึ่ง
นี่พี่น้อง อวยไปผุนอวยมาอย่างหาคน
อืม
สาธุเฮาสิพาลอดท้องช้างนำกันเด้อพี่น้องเห็นคลิปจักโมงจักยามกะอ่าสาธุไปนำกันค่ะเดี๋ยวสิพาลอดท้องช้างไอเนาะเขาเรียกว่าลอดท้องช้างคือจะได้พบเจอแต่สิ่งดีๆต้องกั้นหายใจบ่ <laughs>
ไป
นี่แต่เราก็ต้องเบรกระวังอ่ารถสวนไปเลยค่ะ วัดใหญ่แฮงนี่เราเฮ็ดรูปปั้นช้างนี่ไปมีรถทางหลังสาธุให้ลูกค้าอ่า
คอยลูกค้า
สุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะค้าขายร่ำรวยขายรถดีๆ
โอ้
มีเงินมีทองไหลมาเทมาจ้า วัดนี้คือมาดุแห้งมา ก็
อืม
วันเกิดวันหยังก็คือมาแต่วัดนี้เนาะสาธุนี่เรือเขาจะเป็นแบบรูปปั้นเรือใหญ่ค่ะ นี่เป็นเรือใหญ่สาธุงามแฮงเฮ็ดได้สวย อันนี้ขี่รถผ่านมันก็สิไวๆเนี่ยค่ะ แต่ถ้าถ้าสิไปทางหลังพู้นถ้าสิไปอันนี่
แล้วไปไก่ที่เขา
นี่เขาสิมีเขาสิมีอ่าเรือสุพรรณหงส์ป่ะเนี่ยนี่นี่เห็นบ่นี่เขาบอกว่าถือขออภัยเด้อจ้าว่านี่สิพาไปปล่อยกบเขียดระวังรถมอเตอร์ไซค์ทางข้างเด้อเพิ่นสาธุไปเดี๋ยวสิพาไปปล่อยอันนั้นทางพุ่นมีท้าวเวสสุวรรณด้วย
ดูบรรยากาศข้างใน
แม่วัดมันก็ร่มรื่นดีไปเลย
วัดวัดกำลังร่มรื่นนี่เอาฝันมาฟังกันดิ
พระประธานเนี่ยสิมาไหว้แต่ว่าใส่ใส่กระโปรงว่าแน่ใจเด้อหนูสิเอาผ้ามัดไว้อยู่
ใส่กระโปรงอากาศวัดร่มรื่นแล้วจะเป็นศาลากลางน้ำเนาะทุกคนเนาะพาพี่น้องมาเบิ่งนี่แหละ
เหนียวเลย พูดจะมีคนมาปล่อยอันนั้นคือเฮาคือกันหลายอยู่
จำหน่ายหัวอาหารปลา
นี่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 เขาสองนี่
ขายนั่นขายนี่
โอ้ทางขึ้นลงเขาตัว
ขายขนมปังให้ปลาจังซี่เนาะ
เอาสิมาปล่อยนี่ล่ะนี่ปล่อยคือเพิ่นวัดนี้เฮามาปล่อยซุปีซะส่วนมาก
อืม
ถ้าวันเกิด
เด้
วันนี้มาปล่อยเต็มเลยโอ้วันนี้มีคนมาเยอะมาก
ศาลากลางน้ำ
ปกติเฮามาบ่เคยมีคนเนาะ
เออ
ไปพี่น้องเดี๋ยวไปเสิร์ช
เดี๋ยวจอดก่อนเดี๋ยว
เอ้าอันมันหมอกไหมพ่อพ่อเลื่อนเบิดเพราะว่ารถไหล
รถไหลปุ๊บพาทุกคนลงไปซื้อของนำกันเนาะซื้อปลาไปปล่อยวันเกิดสวรรค์
มีปลาดุกมีปลาหมอมีปลาไหลมีหอยขมครับเอากบมาให้พ่อหน่อยแม่ทำไมไม่รับโทรศัพท์
ปลาหมอ ปลาไหลเนี่ย
จะปลาอะไร
ให้พ่อหน่อยกบหมดแล้ว
เอาปลาไหลดิเพราะเราไม่กินเราปล่อยอะไรเขาห้ามกินอันนั้น
ปล่อยยัง
เพิ่นปล่อยเพิ่นปล่อยคนเดียวเองครับ
ปลาไหลอะไรคะ
ปลาไหลตัวละสามสิบบาทเขาจะปล่อยทุกตัวดีครับ
เอากี่ตัว
เขาปล่อยกันทั้งสามตัวห้าตัวเจ็ดตัวเก้าตัวแล้วแต่เราอยากจะปล่อย
อ๋อจักตัวดิ
<laughs>
เอา
สองตัวเดียวเป็นครู
เขาให้สามผืนนี้
ปล่อยกันสามห้าเจ็ดเก้าแล้วแต่เฮาอย่าปล่อยนะครับ
เออ
เออ
เอาสามก็ได้ค่ะพี่ จักบาทคะ
เก้าสิบบาทครับ
ใช่ครับปลาไหลเพิ่นปล่อยคนเดียวเด้อปลาไหลเขากินปลาไหล
อ๋อเขาก็ปล่อยคนเดียวสิเกี่ยวอะไรกับเพื่อน
อันนี้ปลาหยังนี่
ไม่สิเต้นออกปลาดุกปลาหมอ
นี่ปลาดุก ปลาดุกปล่อยบ่ได้เรา
นี่ไงปลาไหลเนี่ยการงานราบรื่นเนี่ย
กินอยู่
ปังปัง
สามตัวครับ
ปล่อยไปบ่ได้ปล่อยบ่ได้มันของแซ่บ
บาปเนาะ
เขาบ่ได้กินตัวเขาปล่อยนะ
โอ้
ขอบคุณครับตังทอนนะครับ
ต่อต่อเอามาขึ้นเลย
เมนครับนะครับถ้าอธิษฐานปล่อยบอกเป็นจริงนะบอกเป็นจริงก่อนปล่อยนะครับ
ซื้อให้หน่อย
ลุงด้านหน้า
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
ของที่ต่อยเข้าไป
โอ้ ปลาไหลปลาไหล
เราเอาเดินอันนี้มาคืนเขา
โอ้เราคือเฮ็ดหน้าตะปุอยู่ เฮ็ดหน้าคือเพิ่นเลย เออ มันอยากลงน้ำเลย ปลาไหล ผุดยางโอ้ปลาดุมอยู่บ่
เฮ็ดคือบ่เคยมาแล้วเออจังคือจังบอกว่ามาดูอยู่
ไป หืม
หลงเด้อนี่
ไปย่างย่าง
หลงคำเว้าเจ้าของ
เอากุญแจรถเข้าไว้ได้รถบ่
เอ้า
ขาดถือกล่องแล้วมันไปย่างลงไปถ่า ย่างลงไปข้างล่างถ่า พาสวรรค์มาทำบุญปล่อย ปลาไหล เจ้าสิย่างไปไหว้พระอยู่ข้างใน
ถ่ายรูปให้หน่อย มีคนมาวัดหลายแรงมันตรงกับวันเสาร์
เออ จักหน่อยก็ดราม่าสวรรค์เข้าวัดทำไมใส่กระโปรงเดี๋ยว อย่าดราม่าเด้อเนาะทุกคนเนาะ
บ่ทันมีไผเว้าดอกเธอเว้าเอง
อู้มีฮอดกบ กบคือคุ้นแท้
ถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ กล้องเจ้าน่ะ
บ่ได้มากบอ้วน
ฮะ อือ
กบอับอับ อับอับ อับอับ มันคุ้นแฮง
นี่เด้ตัวนี้นี่แฮ่งตัวโหดเหลืองเหือๆอยู่อัน
อับอับ อับอับใช่
นี่ ขึ้นมาหายใจ
อบอบ
เว้ยชูหัวแล้ว
กบมันบ่ถ้าอยู่วัดมันมันรู้ว่าที่ที่นี้มันปลอดภัยเนาะมันก็เลย นี่ อับอับ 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 เอาเด้อเด้อ
มาถ่ายทางผีที่รักเราสิอธิษฐาน
ทางไหน
เออ วางโทรศัพท์ไว้นี่ก่อน
สาวหวานอธิษฐาน วันคล้ายวันเกิด วันคล้ายวันเกิดนะคะ
ดูก่อนนะ แค่รู้แล้วว่า เดี๋ยวขอตั้งสมาธิก่อน
การตั้งสมาธิอีกอ่า
ถ้าจะปล่อยแล้วเขาคือบ่มีรูป
สิปล่อยปลาไหลเลยใส่ ไป ลงไปจับดีๆเด้อ
ตกปุแล้ว
ตกน้ำเลย เดี๋ยวพอตำๆมันแหละ เดี๋ยวเราถ่ายรูปให้
เขาเล่าอยากลงเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงเดี๋ยวดังขึ้นที่ละ
ไปซื้อ
ว่าทางลงอยู่โน่น
เอาเหรอ ไปไม่ได้เหรอ <laughs> เขาก็ไปได้อยู่
อะไรบอกไปไปจนไป
เขาก็เคยไปอยู่
เดี๋ยวไปเลย
เขาจะไปซื้อของซื้อ
ไปเลย อ๋อ เราเราซื้อแล้วไง
เออ
พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ด้านหน้าด้านใน ในวัด โอ้ย
นี่เป็นเรือด้วยนี่
อากาศก็ร่มรื่น
รูปลักษณะสิเป็นเรือ
อืม ที่สร้างคล้ายๆเป็น โบสถ์กลางน้ำเป็นเรือนั่นแหละ ออกแบบให้มันเป็นเรือเนาะ โอ้ย บรรยากาศด้านในทุกคน
อืม มีนกมีปลาหลาย
อืม
เราบ่ได้ซื้อแนวมาให้เนาะเรา ปล่อยปลาไปแล้ว
พาสวรรค์ ปล่อยปลาไหล วันเกิดเนื่องในวันเกิด
การงานราบรื่นปลาไหล
อืม
ขอให้ขายรถได้หลายหลายได้เงิน
โอ้ย
หลายหลายพอ อยู่ดีมีแรง
นกพิราบกระไร บรรยากาศทุกคน พาเนาะพายางไปเบิ่งอ้อมไปด้านหลังเนาะ
เป็นเรือกลางน้ำ
เรือกลางเนี่ย
แบบสวยนะ แต่ว่าสินกหลายแหน่
เออ
น้องเต่า
บรรยากาศ
ระวังขี้นกเด้อ
นกไป สวยงามตามท้องเรื่อง วัด ด้านหัวก็จะเป็นพญานาคครับทุกคนเนาะ
แม่น
แล้วย่างขึ้นไปว่าจังหน่อยไปลงมา
ห้าเสียงถ่ายไปที่
ฮะ
ถ่ายไปที่
จะวานหอนแดดเดี๋ยวนี้
บ่ายสองพี่น้อง
แดดบ่ายสองกว่า กำลังหอนซ้ำนี่ นี่เนาะ มันจะเป็นเนินขึ้นแบบนี้ เนิน ทุกคน ออกแบบเป็นเรือนั่นแหละเนาะซ้ำนี่เป็น ด้านหน้าเรือมันจะเป็นเนินขึ้น เอ้ย ห่อนคัก พาเขาไปใน เขาไปในโบสถ์ กรุณาถอดเกิบ พาสวานมาเฮ็ดบุญเฮ็ดอันเนาะ บรรยากาศ ด้านใน อะไร เนื่องในวันหยุด อะไรยัง
ค่ะเปิดกระเป๋า เออพี่น้อง
เออเขามาในนี่เย็นเว้ย
ธูปสามดอก หยอดด้วย
เอายังนี่
ดอกไม้ ตั้งกล้องก็ได้นะตั้งได้อยู่
เออ ไปทุกคนไหว้พระขอพรนำกันเนาะบัดนี้ อ่าทุกคนเนาะตอนนี้ก็ตัดภาพมาอยู่บ้านนี่แหละ บ้านอันมันเนาะ กับรถมอไซค์คู่ใจหน้าบ้าน พากันไหว้พระแล้วเนาะก็เลยกลับมาบ้านซื้อของมา เป็นจังไดเค้กวันเกิดเอ้เค้กวันเกิดสวรรค์ เอ้าผัวซื้อให้ได้อนี่
เอาไป เอาเอาเอา
เค้กก็บ่ได้สิโตนเมียพะโล้เว้ยเออ กินตามมีนั่นแหละเฮาบ่ได้ฟุ่มเฟือยมากมายนะทุกคนเนาะ วันเกิดมันก็ คล้ายๆวันทั่วไปทั่วไปนั่นแหละ มันยังมากมายก็แค่กินข้าวแลงเนาะพากันแวะ ซื้อหมู บ่นะเอาลง
โอเค
เอาว่าเอาปิดฝาก็ได้เออน้ำนี่เอาลงสิ
น้ำ เออจะเอาลงเลย
เอาลงมาแพ็คสิล่ะเนี่ย
โอ้ย เจ็บแห้งแท้สตาร์ทรถ รุดกะ
เอาถือเป็นจักบาท
เดี๋ยวค่ะ
บ่ถือนะ
เดี๋ยวกันยังมา
เออก็ยืนอยู่หั่นแหละ
ไป
เดี๋ยว พากันซื้อ ย้อนแสง
เออขนมขนมหยิบขนมน้ำแน่ <laughs> ไปอู้ลูกสาวมาถาตรวจโหมดอยู่
มันยัง วันเกิดเด้นี่ เค้กวันเกิดเด้นี่ ซื้อหมูมาย่างเนาะทุกคนเนาะกับไส้หมูกับเนื้อหมูกับ หัวใจหมูนี่แหละ
อืม
กินข้าวแลงเล็กๆน้อยๆซื่อดอกมันยังมากมาย
ไปฮอดบ้านแล้ว แก
มา เบิ่งลูกดีๆวะ นี่คือบ่เคยพ้อกัน
โอ้ย
เฮ็ดคือบ่เคยพ้อกันลูกก็ได้ ไป
ไป เอาไปเลยไปหลังรถเลย ไปหลังรถเลยค่ะ
เออ
อีอ้วน
มีแต่มีแต่ตัวอ้วน
เดี๋ยวคนอ่อนซ้อนมันอ้วนหลาย ฮะ
ของนี่แหละ
ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง
ฮอดบ้านแล้ว ให้ทุกคนเนาะจะได้ก็ให้กำลังใจเราสองคนเด้อเนาะ
ลืมซื้อทิชชู่
ครับวันวันคล้ายวันเกิดสวานนั่นแหละ แต่ก็บ่ก็กินข้าวแลงสามัคคีเล็กๆน้อยๆกับทีมงานเล็กๆน้อยๆกับหมู่เพิ่น
เออเออเออเจ็บเจ็บเจ็บ
ก็บ่ได้ชวนไผมากมายนะทุกคนเพราะว่าก็เราบ่ได้จัดวันเกิดแบบยิ่งใหญ่อลังการมากมายเนาะ
ลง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 
ก็ย่างหมูยังกินข้าวแลงกันซื่อๆนี่แหละ
อืม
อิหยังนี่บ่ดิ่ง
ขูดเล็บมันขูด
ฮะเอ้ย เฮ้ยเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเสื้อพอ
<laughs> เฮ้ยน้อง
ไปทุกคนเนาะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำเฮาไว้ซ้ำนี่แหละจะได้กับ
ไป ฝาก
ไผเม่นอวยพรวันเกิดสว่างก็ขอบใจเด้อขอบใจล่วงหน้านั่นแหละไผเห็นคลิปนี้เนาะ
ยกขึ้นสูงๆแน่นะ <laughs> ไป
มา ปะพอกันคลิปหน้าทุกคน
พี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ
บ๊ายบายของวันเกิดเด้อนี่
บ๊ายบา ย
Happy birthday to you นะครับที่รักเจ้าจัดให้แมลงสามดอก ปกติจากพิเศษ
ภูมิใจ เอาของมาว่างไว้
ปกตินี่จัดสองดอกแมลงสิจัด สามดอกไปเลย
อย่าเฮ็ดเด้อพ่อตีเด้ เอาวางไว้เส้นก่อน
ให้เมียเป่าเป่าเทียนใหญ่เขาหน่อยเด้อ
เอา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 อะไร
<laughs> โอเคบ๊ายบายทุกคน
ปิดบ่ปิดจักเทื่อ